สบายดีพี่น้อง
เออ <laughs> ดอกกระถือ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพวกก็จะตอนแรงๆพี่น้องเลย
ขัวขาวเหมาอยู่พี่น้องเอ้ย
ตอนแรงๆขัวข้าวเหมา
กำลังขัวขาวเหมาเบิ่งเด้อพี่นะ ลองเบิ่งแหน่ให้เบิ่งลองเบิ่ง นี่ขัวขาวเหมาจ้าพี่น้อง
ขัวข้าวเหมา
มันหักแตกเนาะไข่แห้งโพด บ่เป็นไข่แห้ง ขัวบ่ได้
ขัวข้าวเหมาพี่น้องเอ้ย วันนี้ไม่เห็ดคลิปอีหยังติตามมันเฮา อยากเฮ็ดเลยพี่น้องเฮ็ดคลิป อยู่นั่นอยู่ไฮ่อยู่หน้าแหละบ่ได้ไปไส
ฝนกระตกไปแค่กันเนี่ย
ฝนก็ตกไปไสบ่ได้
ได้เลาะแต่แถวบ้าน บ่ได้เลาะใช่ไหม
เล็กๆน้อยๆก็เมื่อเบิดแหละ เล็กน้อยก็เมื่อป้า
เพราะว่าฝนสิตกก็เลยให้เมื่อ
เมื่อเบิดทุกคนเลยพี่น้อง
เหลือสองเสาเหอะ
เหลือแค่ 2คน พวกเขาเหมาหนังเก็ตเขาเหมาเลยพี่น้อง
เดี๋ยวปิ้งเขาอีกเด้
หนังเก็ตเขาเหมาก็แป๊บหนึ่งพี่น้อง มีแนวสิเว้าสุพัง
เรามาดู
มีแนวสิเว้าสุพัง สิถามมัน ตั้งแต่อีดผมพี่น้อง แต่เริ่มต้นแต่เฮายังบ่ฮู้จักกันหั้นนะ
เออวันนั้น
แต่เฮายังบ่ฮู้จักกันกับน้องน้ำเฮาก็เป็นยังแบบ ซื่อๆอยู่ ซื่อๆอยู่ยังบ่ได้คิดสิฮักไปเลย
เจ้าน่ะได้
ยังซื่อๆเลยบ่อยากคิดสิฮักไปเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนะแต่ก่อน
ก่อนสิหูจักกันนะเลยนะ
ก่อนสิฮู้จักเดือนหนึ่ง2เดือนนั่นแหละเจ้า
น้องแนมกล่องแน่บ่เออ
สิฮู้จักกันเดือนหนึ่ง2เดือนนั่นเจ้านั่นเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่บ่องใด
อยู่ แถวบางนา บางนาเนาะ บางนาเขตสมุทรปราการ ใกล้ๆกับบางนา บ้านเฮาอยู่ คนละหักทาง แต่เป็นเขตแต่เขตบ้านเฮาอยู่นะ เขตสมุทรปราการเนาะ
เด้อพี่น้องสิเว้าสู่ฟัง สิเว้าสู่ฟังตอนแรกๆตอนเป็นหยังจังฮู้จักกันย้อนหยังฮู้จักกันย้อนหยังเฮาก็เคยเล่ามาแล้วผู้ที่เพิ่นติดตามใหม่เพิ่นอาจจะยังบ่ฮู้
แม่น
เฮาฮู้จักกันย้อนหยัง แรกๆก็
เก็ตเข้ามาเอาไปนำได้พี่น้องเอ้ย
คือเฮาเว้า เพิ่นไปคอมเมนต์อยู่ในอัน อยู่ในนั่นนะ ใน YouTube เฮาก็บ่ได้ใส่ใจหยังบ่คอมเมนต์ก็ คู่มื้อนั่นแหละมีอยู่คู่มื้อไผก็หลายคนก็คอมเมนต์ เพิ่นไปคอมเมนต์ในนั้นในนี้เพิ่นว่าได้ว่า ว่าไปคอมเมนต์ในใด
อะไรวะลืม ลืมเลย
อย่าให้เซาจ่อยกอดไรเด้อเพิ่นว่าได้หยังนี่แหละบางอย่างนี่แหละเฮาคาดจื่อบ่ได้ เฮาก็ยังบ่ได้คิดหยังซื่อๆอยู่เด้อพี่น้องยังซื่อๆอยู่ ของเฮาก็แบบโอ๊ย อยู่ไร่อยู่นาคือเฮาเนาะ
อืม
อันสิมีผู้ใดมามักว่าอยู่ไร่อยู่นาก็อยู่ไปวันๆนั่นแหละ กินไปอยู่ไปอยากหยังก็กินเลาะเล่นไปวันๆ ว่าเราเล่นไปวันๆแต่ก็บ่ได้ไปติดถือติดยาแล้วก็เล่นไปตามมัน นี่แหละเล่น ตามหมู่บ้านนั่นแหละไปเล่นไปเลาะไปเล่นกับหมู่
เมื่อกี้เห็นเนาะชีวิตโสดกับชีวิตมี แฟนมันก็ต่างกัน
และบาดนี้ เพิ่นเพิ่น ขอเป็นเพื่อนใน Facebook มา เป็นได้คือไปเห็นไปค้นหาได้คือไปเห็นข่อย
ฮะ
บ่หักมาบัด
เอาบ่หักมาบ่
<laughs> บ่หักมาบัดนี้แล้วเว้าว่าจบพี่น้องพ่อน้องมี่ก็พ่อมา
อืม เอาแม่นบ่ เอามานี่ เด้เห็นไหม
น้องมี่ก็พอมาพี่น้องว่าเรื่องยังบ่จบซะ
อืมอันบ่ลูกชายแล้วว่าเพิ่นได้เบิ่งนะ
นี่มีน้อยมาแล้ว มีน้อย ไปทางใดมีน้อย ฮะ
ไม่ใช่
มีน้อยมาพี่น้องเอ้ย
โตแสบคลิป
ไปทางใด ถ้าเราเล่น
บอกมานะลงมาหาเพิ่นพุ่นนี่ มาคำ
คำ
โดย สบายดีปะลุงล่ะสบายดีปะลุง สบายดีปะลุงดู สบายดีปะลุง
ขึ้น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 
ตาเบิ่งผู้สาวตาเบิ่งผู้สาว
สวัสดีปะลุง สวัสดีพี่น้อง มันนี่ก็ลงมาหน้านะบ่าวดาวผ้าหมอนเนาะ
เฮ้ยมีน้อยโก้โก้
โดยสรุปโดยสวัสดีปะลุง
ไปดิบอลงไว้
สวัสดีปะลุงไว้สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง สวัสดี ปะลุง
ไปให้ได้ก็
ลงมาหาอันนะคำ
คำใส่ เออ บอกเขาเที่ยง
โดย
สิเห็นห้องน้ำอยู่หน้าใช่บ่
โดย
สิอยู่หน้าใช่บ่เดี๋ยวนี้
มันแบบว่า อันว่าก็สินอนเลี้ยงไก่อยู่หน้าน่ะก็เที่ยวออกเที่ยวเข้าให้อันเขาอัน หัวโป่งกับเยี่ยม
จื่อบ่นี่ จื่ออยู่บ่นี่นะ
บ่จื่อแล้ว
บ่ค่อยได้ไปเที่ยง
โตน้อยๆ นี่นะนี่
บ่ค่อยจื่อแล้ว บ่จื่อแล้ว โตนุ้ยลูก บ่ฮับจื่ออยู่ลูกหลาน
จื่ออยู่โตน้อยๆ นั่น
บ่ฮับจื่ออยู่โตนุ้ยเด้อนี่ลูกหลาน โตนุ้ยบ่ฮับนั่น โตนุ้ยบ่ฮับนั่นนี่ ฮ่า อย่าขี้โกง
ขี้โกงขี้ดื้ออยู่นี่แหละ
เป็นได้เข้านาปีนี้งามอยู่ติ
ก็ธรรมดาอยู่
ธรรมดาเนาะ โอ้
นี่มี่น้อย
แม่ป้ากับพ่อลุงไปไสวะ
อีแม่ลงเลี้ยงงัวพู้น อยู่ทางพู้น
โอ้ ป้าเด้
แม่ลงลุ่มทางนาพู้น
โอ้ พุ่นบ่ลุงอยู่ทางพุ่นเนาะ เออ แสดงว่ามัน ไอ้ดาวนอนอยู่บ้านตินี่ โอ้ ครับๆ แต่เขาเมือเนาะ
ขุดแล้วห้องน้ำแล้วแหละ
โดย
ออกบ่ออยู่บ่
ห้วยน้ำ
<laughs>
สา
สา
โดย
เอาลงแล้วท่อนะแท็งนะ
ยังสิก่อ
เออ สิก่อเอา
โดย หมอนี่ว่าก่อเอาดีกว่าหมอว่า มันจะบ่เปลืองปานใดหมอว่า
แม่นนั่นแหละ
มันจังว่ามันดูดซึมดีหมอ ตัวนุ้ย ลืมแล้วบ่ ลืมกันแล้วบางส่งลืมแล้ว
หมอ
บ่ได้ลูกเลยปีนี้
หมอบ่ขี้ดื้อดอก กบก็ไปขุบหยอกซื่อๆ ก็ปล่อยไป เบิดเท่านี้
โอ้ยเนาะ แม่มันเอาเบิดได้น่ะ
อันนี้เลยเก้ย บ่เป็นตาเลย
แม่เอาเบิดทุกอย่าง แม่น่ะ กบเขียดหนูเฮา แต่ว่าให้เพิ่นเฝ้าเถียง เป็นผู้ยาม ตัวน้ำตาลน่ะไปกับบ่าวกลางคืน แต่น่ะหาอยู่หากิน
ก็มานคือกันบ่
น้ำตาลทุกชนิด ตัวน่ะหัวเห็ดเลย
จักปีแล้วมีน้อยนี่
2 ปี 7 ได้เว้าเป็น
เว้าเป็นแล้ว
เว้าเป็นเบิด
เว้าเป็นเบิดคือบ่ว่าอัน
บ่ปาก
บ่ปาก ขี้อาย
บ่ปาก อยู่กับพ่อกับแม่กับอาวกับอา เห็นไผก็เว้าเป็นเบิด
ไผน่ะ รู้จักอยู่
ไอ้หมู่ไอ้แม่น มือบ่เคยเห็นบ่หำ
ฮะ
ลูกหลานน่ะ
ไผ
ไผ หมาเคยเห็นอยู่
งามอยู่
งามอยู่บ่น่ะ เบิ่งดู งามอยู่ เราถามน่ะ เป็นไง
บ่มีปากเลยเนาะ
เออ เบิ่งเว้าในคลิปกว่า เบิ่งเว้า เบิ่งเว้าเป็นเบิดทุกชนิด รู้จักความพร้อม ตัวแสบเลย
ตัวแสบ
ตัวแสบ
มีน้อย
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 มีน้อย แต่ว่าลงมาหาก็บ่เห็นซ้ำดอก บ่เห็นเพิ่น
เลยแวะมานี่บ่
เออ แล้วแวะมาหลิ้นนำป้านำลุงเนี่ย เบิ่งเด้อ พ่อกินบักสีดาหาเด้อ
เบิดแล้วบ่จักแหละ โอเคเนาะพี่น้อง กำลังเล่าเว้าเรื่อง และสิมีแนวเว้าให้ฟัง แต่ว่าน้องมี่มาก็เลยลงมาเล่นนำเพิ่น แล้วก็เดี๋ยวว่ามื้อใหม่จังสิเว้าให้ฟัง พี่น้องอยากฮู้หยังก็คอมเมนต์ถาม เฮาสิเว้าให้ฟังพี่น้อง ก่อนสิฮู้จักกัน ก่อนสิอิหยังก็ มันก็ บ่น่าเชื่อพี่น้อง เอิ้นว่าอีสัง มีแนวยู้ใส่กันเนาะพี่น้อง จั่งฮู้จักกัน จั่งได้พ้อกัน แต่แท้ที่แท้น่ะอยู่ไกลกันคนละประเทศเลย เพราะว่าบ่แม่นว่าน้องน้ำเป็นคนไทยดอก เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยหั้นนะ ไกลกันคนละประเทศ หาเก็บผักพี่น้องเอ้ย ผักกันกอง เขาสิฮู้จักกันก็ย้อนยูทูบ แล้วก็นี่แหละ ย้อนเฟซบุ๊กนี่แหละที่ได้ แต่ว่าคนมันสิหั้นนะ ฮู้จักกันไวหรือว่าได้คุยกันไว มันอยู่แบบว่า ได้คุยกันแค่มื้อสองมื้อมันก็เข้าใจกันนะพี่น้อง เข้าใจกันไว คุยกันแบบมันนะ แล้วมื้อสองมื้อก็ส่ำฮู้จักกันเป็นปีเลยนะ คุยกันมื้อสองมื้อก็ส่ำฮู้จักกันเป็นปีแล้ว คุยอิหยังก็ได้เบิดนะพี่น้อง หั้นแหละ คือคนที่แบบ ทั้งที่เฮาก็แต่ก่อนบ่ทันฮู้จักน้องน้ำก็สิแบบ คือบ่มีความหวังนะ อยู่เป็นคนเป็นเด็กบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่ง ที่กะดำรงชีวิตไปวันๆ นะว่าสิมีผู้ใดมาฮักเฮาแท้บ่หั้นนะ เฮาก็อยู่ไปแบบว่ายังมี อยากมีผู้สาว แต่ก็บ่กล้าคบ บ่กล้าคบไผ บ่กล้าฮักไผ เพราะว่าย้านดูแลไผบ่ได้นะพี่น้อง แต่พอเจอคนที่แบบถูกใจแล้วก็ มันก็เปลี่ยนแล้วนะพี่น้องเอ้ย เลาะหนองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีเวลาก็สิเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่อยากฟังอันนี้แหละพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าพรหมลิขิตหรือว่าอีสังก็บ่ฮู้ หรือว่าเพิ่นขีดเส้นอยากให้เฮาฮู้จักกันเวลาใดเวลาใด แล้วก็การ นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวหาเก็บผักก่อน ฮู้จักกันเวลาใดแล้วก็ คนเฮาฮู้จักกันเวลาใดแล้วก็สิจากกันเวลาใดก็บ่ฮู้พี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่ฮู้คือตอนอยู่นำกันก็คือเฮ็ดให้มันดีที่สุดแหละพี่น้อง เฮ็ดให้มันดีที่สุดก็ถือว่าเบิด ถ้าคนเฮาเบิดบุญต่อกันนะ สิดึงสิรั้งไว้ส่ำใดก็บ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮาสิอยู่กันมาโดนส่ำใด สิอยู่กันมา 10 ปี 20 ปี ก็พอเบิดบุญต่อกันเลยก็ คือดังที่เห็นหลายๆ คู่เนาะพี่น้อง สิดึงสิรั้งวันใดก็บ่อยู่ดอก คือที่เห็นหั้นแหละ หาเก็บผักพี่น้องเอ้ย กินก้อยกุ้ง ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้ารับชม เฮาสิให้น้องน้ำก้อยกุ้งให้เฮากิน เดี๋ยวเฮาหาเก็บผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ ไว้พ้อกันคลิปต่อไป ก้อยกุ้งเนาะพี่น้อง น้องเฮา ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้ว